สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนคือเก่าเด้อค่ะเด้อมื้อนี้พิเศษค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้สิเป็นแบบว่า เป็นคลิปขอบคุณเจ็ดร้อยปักตะไคร้ให้ช่องน้อยๆของติ๋มสีค่ะพี่น้องค่ะ ติ๋มสีก็เปิด YouTube มาอีกบ่กี่มื้อก็สิครบปีแล้วเนาะค่ะเนาะคนติดตามก็เพิ่มขึ้นก็เป็นกำลังใจให้ติ๋มสีได้อย่างดีอยู่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะเด้อให้อยู่ดีมีแรงแข็งแรงร่ำรวยสุผู้สุคนค่ะพี่น้องค่ะที่กดติดตามให้ติ๋มสีเขามาเบิ่งเขามาเยี่ยมมาหยามเป็นหมู่ติ๋มสีสม่ำเสมอเด้อค่ะเด้อมาค่ะพี่น้องมื้อนี้มาฉลองนำกัน เป็นไดฟุกุไดฟุกุสตรอเบอรี่เด้อค่ะเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปตะเวนหาซื้อค่ะพี่น้องร้านมีชื่อเสียง เขาหยุดค่ะ <laughs> มื้อนี้มันเป็นวันหยุดเนาะ แล้วก็ร้านข้างๆกันบ่หยุดค่ะพี่น้อง แต่ว่าไปสิบโมงนี่เบิดละค่ะพี่น้อง เบิดแอดแสดละค่ะ ก็เลยมาได้อยู่ร้านใกล้ๆบ้านค่ะพี่น้องก็สิเป็นแบบแก้ขัดไปเนาะค่ะเนาะหมายปีหมายเดือนปีนี้ไว้ค่ะพี่มาป้องปีป้องเดือนปีนี้เนาะปีนี้ไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเว้าผิดเว้าถูกมันก็สิหน่วยบ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าร้านที่มันมีชื่อเสียงอยู่อีกอำเภอหนึ่งน่ะแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง แต่ว่าแพงค่ะก้อนหนึ่งน่ะ ประมาณสามร้อยห้าสิบเยนก็คือก้อนละร้อยอะพี่น้องก้อนละร้อยบาทเฮาแต่ค่าเงินปกติเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็สิประมาณหกสิบกว่าบาทค่ะพี่น้อง แพงอีหลีค่ะพี่น้อง กินขนมก้อนละร้อยปะโถคำละห้าสิบบาทก้อนหนึ่งกินสองคำสิพี่น้องค่ะบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง เปลืองเงินคักอยู่เด้ว่ามาค่ะพี่น้องค่ะมาฮอดก็จมๆๆค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องกินนำกันค่ะพี่น้องค่ะแซ่บบ่น้อคืออยู่ดอกค่ะพี่น้อง ว้าว อืมแป้งละเอียดดีอยู่ค่ะ อืม หวานหน่อย แซ่บอยู่ค่ะพี่น้องแซ่บแต่จั่งซี้สิกินได้จักอันน้อข้าวเหนียวเด้อพี่น้องแป้งข้าวเหนียวเด้อเนี่ยสตรอเบอรี่มันหน่อยๆพี่น้องเออสตรอเบอรี่ก็บ่หวานค่ะ มันจะหวานถั่วถั่วที่อยู่ขอบๆกับแป้งค่ะพี่น้อง พี่น้องว่าติ๋มสีจ่อยลงบ่ค่ะ ติ๋มสีพยายามออกกำลังกายค่ะ แล้ว <coughs> ถ้าบ่ถ่ายคลิปก็สิกินแต่พอ พอแต่รักษาสุขภาพไว้จั่งซี้ค่ะพี่น้องค่ะ แบบบ่ไหวแล้วค่ะพี่น้อง หน้าปีแบบเฒ่าแล้วมันแบบการย่อยการหยังมันก็บ่ค่อยดีอะพี่น้อง ก็เลยว่าถ้าสิอยู่เส้นทางของการทำช่องกินจั่งซี้ก็ต้องดูแลสุขภาพแหน่จั่งซี้ค่ะพี่น้อง ก็เลยออกกำลังกาย ให้ของขวัญวันเกิดเจ้าของที่สิถึงครบปี YouTube นี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อืม สตรอเบอรี่มันบ่แซ่บอีหลีพี่น้อง สตรอเบอรี่มันจืด เปิดให้พี่น้องเบิ่งสดๆ เปิดบ่ถูกเด้อนี่ นี่จ้ะพี่น้อง ประมาณนี้หน่อยๆบ่บ่บ่แซ่บสตรอเบอรี่มันมันส้มกับจืดค่ะพี่น้อง มันบ่สนับสนุนกัน แล้วรู้สึกว่าสตรอเบอรี่ปีนี้สิบ่แซ่บอีหลีพี่น้อง มันจะกร่อยๆจืดๆ อืมอิ่มอ่ะ เหลือกันหน่อย เบซี่ก่อนอิ่มไหมพี่น้อง อีกก้อนนึงอ่ะ ให้ได้เลยพี่น้อง อีกหนึ่งก้อนค่ะ อืมอันนี้สิใหญ่แน่พี่น้อง แม่นบ่เนาะใหญ่กว่าหมูตัว ถ้าวันหยุดหยังจั่งซี้ติ๋มซีก็สิกินข้าวเทื่อเดียวจั่งซี้พี่น้องถ่ายคลิปอย่างเดียวค่ะ เพราะว่า หนึ่งล่ะค่ะ ติ๋มสิไขมันหลาย เลือดจาง แล้วก็รู้สึกว่าเจ้าของสิหน้าปี่มีมีมีขึ้นคุมื้อจั่งซี้พี่น้อง มัน มันบ่ไหวค่ะ พุงก็ใหญ่พร้อมค่ะ หาก่อนกับจุกเหรอครับพี่น้องคะ จุกแล้วจุกแล้ว จุกแล้วค่ะลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะ เป็นคลิป ขอบคุณ เจ็ดร้อยปักตะไคร้ที่แบบมินิมินิค่ะพี่น้องค่ะ มาเร็วไปเร็วแล้วก็สั้นๆง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อนึงเด้อค่ะเด้อขอบคุณ ให้อยู่ดีมีแรงแข็งแรงกันเบิดสู่ทุกคนเด้อค่ะเข้ามาเบิ่งเป็นหมู่ติ๋มสีเป็นกำลังใจให้ติ๋มสีเด้อค่ะเด้อพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะติ๋มสีก็อยากได้แปดร้อยเก้าร้อยพันหนึ่งแล้วก็ หลายขึ้นหลายขึ้นเนาะค่ะเนาะช่องน้อยๆของติ๋มสี ติ๋มสีมีโอกาส กลับไปอยู่บ้านเฮาติ๋มสีก็สิ เฮ็ดอิหยังที่มันหลากหลาย ไปกว่าการกินแบบนี้เนาะค่ะเนาะคืออิหยังที่มันเอื้ออำนวยให้เฮาเฮ็ดได้หลายไปกว่านี้ก็ติ๋มสีก็หวังว่าพี่น้องสิอยู่เป็นหมู่ติ๋มสีไปตลอดเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ